ยกสุดท้ายยกสุดท้ายครับแดงในโชคดีนะ น้ำเงินนี่หนุ่มสุรินทร์ครับ หนุ่มสุรินทร์นี่ โชคดีโดนนับ8ยกที่3ยังมีโอกาสปาฏิหาริย์ยังได้นะยังเอ้ยยังมีหมัดเพราะว่า ยังมีหมัดมีศอกนะ มีหมัดมีศอกนะ หมัดมวยอะไรเกิดขึ้นได้นะ หนุ่มสุรินทร์นี่ไม่แลกแล้วตั้งรับแล้วประเภท หล่นได้นะโดนหมัดหล่นได้นะ หล่นได้นะโดนหมัดหล่นได้นะ หล่นได้นะหล่นได้นะหล่นได้นะ ยกที่5แล้ว ทันไหม ทันไหมทันไหมโชคดี โชคดีทันไหม ทันไหมโชคดีทันไหม ทันไหมโชคดี ทันไหมเจ้าเพชร เอาเลย โอ้ยมาล้มลูก เดินเอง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 เดิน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  ทันไหมทันไหม เจ็บนะหนุ่มสุรินทร์ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ เราว่าเดือดนะนี่ที่ผมได้ เวลาเหลือเฟือเวลา1 นาที ไหวไหมหนุ่มสุรินทร์ไหวไหมหนุ่มสุรินทร์ กอด แทง เหลือนาทีเดียวเหลือนาทีเดียวนะ แดงนี่โชคดีครับ น้ำเงินนี่หนุ่มสุรินทร์ครับ เสียงเชียร์ยังมีอยู่นะ เสียงเชียร์ยังมีอยู่ เต็มที่แล้วเต็มที่สุดๆแล้วแต่ ไม่โดนนับนี่สนุกแน่คู่นี้บอกเลย พอโดนนับแล้วมันเกมมันบีบ พอโดนนับแล้วเกมมันบีบให้
ต่อยมาอย่างเดียวต่อยมาอย่างเดียว
เต็มที่แล้ว เดินอีกเป็นไงเอาโชคดีเดินเอา เหลืออีก14 วิ
มาต่อยมาต่อยมา
14 วิ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเหลือ5 วิ9 วิ8 วิ
เร็วเร็วเร็ว
8 วิแล้วเดินอีก
มาเลย
เดินอีกหมัดเดียวได้ไหม หมด โอ้โหสุดยอดทั้งคู่ต้องยอมรับว่าคู่เอกนี้สุด โอ้ได้เกือบล้านเลยตอนนี้เกือบล้านเลย
700,000นะ
โอ้นี่ดู
รวยเลย700,000 รวยเลย
เต็มที่แล้ว จุ ทำไมพลาดโดนก่อนนี่สนุกเลยไปไม่มีปัญหาครับตามภาพตามสายตาก็
เอาไหมเอาไหม
หนุ่มสุรินทร์ ช.เกตุวีณาครับก็ได้นับ8ในยกที่3หลังจากนั้นก็ประคองเกมเข้าวินก็เต็มที่แล้ว ก็โอเคเลยครับ โอ้โหถ้าพลิกมาได้ยังไงครึ่งล้านอ่ะ700,000 กว่า เต็มที่ก็แล้ว นะ